สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ช่วงนี้ก็เป็นยามเย็นนะคะ วันนี้ก็จะมาเด็ดผักไปทำอาหารอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็คิดเมนูอยู่ในใจนะคะ ก็จะทำเมนูต้มจืดค่ะทุกคน ก็จะเป็นต้มจืดแล้วก็ใส่หมูสับ แล้วก็ปั้นกลมๆลงไปนะคะ วันนี้ก็จะมีผักอยู่ชนิดหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถเด็ดไปต้มจืดได้ด้วยค่ะ ก็คือเป็นต้นผักกาดหอมของเรานี่เองนะคะ หรือหรือที่เรียกทั่วๆไปก็คือผักสลัดค่ะทุกคน วันนี้เราจะไม่ได้ถอนต้นนะคะ เราจะเด็ดแต่ใบไปกินค่ะ แล้วก็ต้นของเขาก็จะงอกออกมามีใบให้เรากินได้อีกเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเขาจะออกดอกนะคะ ตอนนี้เขายังไม่ออกค่ะทุกคน นี่นะคะเรามาดูแปลงนี้กันบ้างนะคะแปลงนี้เพิ่งปลูกใหม่ค่ะ เพิ่งปลูกเมื่อวานนี้นะคะ ก็ยังไม่ฟื้นตัวดีนะคะ แต่ก็ไม่ต้องกลัวค่ะ ช่วงนี้อากาศหนาวเย็นค่ะ การฟื้นตัวของผักกินใบชนิดนี้จะฟื้นตัวได้ดีค่ะ โดยที่เราไม่ต้องเอาสแลนหรือกรองแสงมาคุมนะคะ เพราะว่าช่วงกลางคืนจะอุณหภูมิสิบกว่าองศาค่ะ ก็จะทำให้ผักพวกนี้ปลูกได้ง่าย แล้วก็ดูแลง่ายนะคะ ลองมาดูแปลงที่เราเคยแยกปลูกไปนะคะ ตอนนี้ก็เป็นแบบนี้ค่ะ ฟูสวยงามแล้วก็กินได้ด้วยค่ะทุกคน แปลงนี้ก็จะแยกปลูกเหมือนกันค่ะ แต่คือว่าก่อนหน้านี้ก็ได้เด็ดใบไปกินบ้างแล้วนะคะ ครั้งหนึ่ง แล้วเขาก็แตกมาอีกค่ะทุกคน แตกแล้วก็ฟูมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ คือทุกแปลงที่ปลูกต้นผักกาดหอมนะคะ ก็จะเด็ดแต่ใบทุกแปลงเลยค่ะ ไม่ว่าการที่เราจะปลูกปนกับต้นกะหล่ำดอกนะคะ แปลงนี้เราก็เด็ดแต่ใบค่ะทุกคน เด็ดแต่ใบ แล้วต่อมาอีกสองวันเขาก็จะแตกยอดฟูใบมาให้เรากินได้อีกค่ะทุกคน นี่นะคะ แม้กระทั่งในการปลูกในกระบะยางรถยนต์ก็จะทำแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ปลูกแยกต้นนะคะ เราหว่านลงไปนะคะ แล้วต้นเขาก็จะถี่ แล้วก็เอาตรงนี้เนี่ยค่ะไปแยกปลูก ส่วนต้นที่ไม่ได้แยกนะคะ เราก็เขาก็โตในนี้ค่ะ แล้วก็เด็ดใบเขาไปกินค่ะ ทุกคนไม่ได้ถอนเลยนะคะ แล้วเขาก็ฟูแล้วก็โตขึ้นมาอีกนะคะ ก็เป็นข้อดีของการปลูกผักสลัดของการเก็บผักสลัดแบบนี้นะคะ คือว่าเราปลูกกินเองเราไม่ต้องถอนต้นค่ะ ทำให้เราได้เด็ดกินเรื่อยๆนะคะ นี่ก็คือแปลงผักกาดเขียวที่เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการเด็ดกันดีกว่าค่ะ วันนี้จะเด็ดให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ว่าวิธีการเด็ดทำอย่างไรนะคะทุกคน นี่นะคะเราก็เตรียมกะละมังมาหนึ่งใบนะคะ พร้อมที่จะเด็ดใส่กะละมังแล้วค่ะ นี่นะคะ วิธีเด็ดก็ง่ายๆค่ะทุกคนแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะเราจะเด็ดใบแบบนี้มากินเลยค่ะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใบล่างๆนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเลือกเด็ดแต่ใบใหญ่ๆ ใบล่างๆนะคะ นี่นะคะผักกาดหอมนี่ก็ปลูกง่ายมากค่ะในช่วงนี้นะคะ ก็จะเพาะต้นกล้าไว้ค่ะ แล้วก็แยกเขามาปลูกแบบนี้นะคะ ผักกาดหอมเป็นพืชที่ปลูกง่ายค่ะ ไม่ค่อยมีอะไรกวนนะคะ โดยหนอนก็ไม่ค่อยกวนค่ะ เพราะว่าในตัวของเขาจะมียางอยู่ข้างในนะคะ หนอนจะไม่ค่อยชอบนะคะ ยางจะมีลักษณะสีขาวๆซึมออกมาแบบนี้ค่ะ ส่วนเพี้ยก็มีกวนบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้เอาอะไรฉีดพ่นค่ะ เขาก็จะหายไปเองค่ะทุกคน เพราะว่าตอนที่เพี้ยลงนะคะ เราก็เด็ดใบที่เพี้ยกินออกไป แล้วใบใหม่ที่งอกออกมาแทนก็จะสมบูรณ์ค่ะ ผักกาดหอมเป็นพืชกินใบนะคะ เราจะใช้ขี้วัวในการบำรุงนะคะ เพราะว่าการใส่ขี้วัวจะบำรุงใบให้ใหญ่แล้วก็งามขึ้นค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นผักกาดหอมหรือผักสลัดที่เราปลูกไว้กินเองค่ะ คลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาเด็ดผักกาดหอมเพียงเท่านี้ค่ะ